ยังไงก็สร้างนะ คุณเสีย
นั่นแล้วปัญหา
<laughs> คิดอย่างบอก บอกพี่ป๋องเงินได้ <laughs> คิดออกสุกเลี้ยง หลังเลิกงานครับผมนะ ประมาณตีห้า สวัสดีครับผม เอฟ ซี ม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ เดี๋ยววันนี้บรรยากาศหลังเลิกงานครับผม เลิกงานตีห้าก็เลยว่าจะพากันไปเฮ็ดนั่นกินกินข้าวไง เมื่อนะเนาะหลังจากไปเที่ยวมาครับผมเหงา <laughs> มันเป็นเหงาโลดดิติ นี่สิเฮ็ดต้ม ต้มแซ่บไอ้อันนี้ ต้มแซ่บใส่หมูแล้วก็เฮ็ดหยังก็หนึ่งตำบักแตงบ่
แกงย่าง
ตำบักแตง
น่อง
ย่างน่องไก่ครับผมนี่ สองคนคือเก่าเหมือนเดิม เพื่อนเขาบ่เล่นน้ำละ <laughs> สแตนมีอะไรวะ อุณหภูมิมื้อนี้มื้อนี้บ่หนาวปานใดบ่เนาะบ่ซ้ำเมื่อวานนี่ดิเนาะ
หมู่บ้านนี่หนาว
เมื่อวานนี่หนาวคักเมื่อวานนี่
หมู่บ้านหนาว
นะครับผมฟ้ากลางตะวัน สิต้มแซ่บ ว่าเป็นต้มยำนี่ต้มแซ่บต้มน้ำนอนว่า ต้มใส่ใส่หมู ต้มใส่หมูสดน้ำ หลังเลิกงานครับผม เรียกเงินเท่าไหร่มื้อน่ะนี่ซาวบ่ ศูนย์จุดสองศูนย์หนึ่งหกบ่เบิ่งมั่งได้วะ
หนึ่งหนึ่งหกหรือ หนึ่งสี่มั้งไง
นั่นบ่อืมเรียกเงินซ้ำเก่าผู้ใดมาญี่ปุ่นก็ มาโลดนั่นเองเนาะ <laughs> ไปสิมาก็อย่ามาเด้อครับผม บอกจริงๆนั่น เป็นบ้ากวนที่ในเมียบ้านนั่นเองเป็นประสาทได้เลยเนาะตัวว่าบ่
เอ้ย
สำหรับผู้ที่มีรายจ่ายหลายๆนี่โอ้ จังเลยเด้อผมสิบอกให้ ต้มบ้านๆเฮาครับผม ตะไคร้ใส่ลงไป ตะไคร้จีดินี่ ตะไคร้ปิ้ง แล้วก็ กระเทียมปิ้ง นี่ แซ่บสูตรนี้บอกเลย จะละไส้หมูนะนี่ นี่ครับผม อันนี้ไส้หมูซื้อมาสี่ร้อยห้าสิบเยนนี่ อันนี้เขาอันนี้เขาล่างเขากัดย่างดีหมดเลยเห็นบ่อันสูงอยู่ในห้างเนาะ
งาน
อันสูงนี่เขากัดเขาใส่น้ำยาอย่างกัดย่างดีหมดเลยนะ
ล่างอย่างดี
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบเยนครับผมประมาณ เก้าสิบบาทคิดเป็นเงินบ้านเราอ่ะ อันนี้เป็นมันเป็นมันเป็นไส้ไง เป็นไส้ไงไส้หมูนะครับผม นี่แซ่บๆเลยล่ะ ผมครับผม แกะตัวมาตำยกฮึบ นี่ <laughs>
อืม
ขย้อนบ่พากันมีเงินส่งบ้านแล้วติ การจริงแล้วโคตรติวันนี้ ว่าแต่เงินเดือนน้อยว่าแต่เงินเดือนน้อยอะติ
เอาไอ้ มองกดไอ้มองกดบักสมมองตู้หยอดสมนะเขาจะเปิดตอนไหนเปิดตลอดบ่
อืมมองบ่รู้วะแต่ว่ามองผักหั่นเออน่าจะเปิดตลอดเรามองนั่นน่ะ เป็นหยัง ไปกดวะ
ไปดอก
โอ้บ่ไปแล้วมั้งเนี่ย อันนี้หอมป้อมหรือผักชี
ไอ้มีหอมอย่างเนี้ยล่ะมีหอมเปรย์บ่ครับ
บ่
เอาบ่
มีบ่
มีอยู่
ไม่คันมีก็เอาแล้ว
เอาเอาหอมอย่างเนี้ย
มีน้ำบักนาวบ่
บ่ครับมีแต่ผง
เออเอาผงไม้นำเนี่ยซะนะ
เอาเลย
น้ำบักนาวหอมเบิดวะซ้ำนั่นล่ะ อันนี้ร้อยสี่สิบแปดเยนประมาณสามสิบบาทนี่คิดเป็นเงินบ้านเฮาอะ หอมป้อมได้ได้สองเงา <laughs> ย่างแพง
เอาผักแพรวไหม
บ่ ผักแพรวไม่เอา ครับผมใส่อันนี้เข้าไปพร้อม เรียวๆอย่างน้อยนะคลิปนะครับผม แซ่บๆเบิ่งโหลดปุ่นนะ โอ้ย จังมันนะ แซ่บเก้าเลย
ไอ้ที่เป็ด แต่ฝืดๆตั้งอยู่นี่เอ้า
ฮะโอ้คิดเองแหละมาใส่ อ่า สไปพูดนอนแล้วปะ
จังหวะไอ้
บ่บ่มันชี้ยาวปะ
เป็นบุกหมูเนาะ
มึงเท่มันเรา ตำแตงแซ่บๆครับผมมันนะ สูตรบึงโขงหลง ว้าว แซ่บ เยอะ ขอล่างให้ดีแล้วเหรอนอนอย่างนั้น
มาเรียน
ใส่ลงไปเลย อันนี้ต้มโดนไม่ได้ที่ตัวนี้ อืม สดจัด อืม อ่ารออย่างน้อยครับผม เดี๋ยวซอยผักใส่มีฮอตหอมเปรี้ยวะ หอมเปรี้ภาษากลางก็เอิ้นอย่างก่อนเหรอฮะ เออ
ผักชีไปเรื่อย
ผักใบเลื่อยเออผักใบเลื่อยนี่ครับผม <laughs> สองร้อยเยนสี่สี่สิบบาท แต่ว่าแพงนู่นนี่แต่อีบ้านเรากำละสิบแล้วเนาะ เห็นบ่ สิบละอีบ้านเราน่ะ ถือว่าไม่ได้กินยุ่งซี่นี่ก็ได้บ่ถือว่าแพงครับผม พอได้แก้พอได้เซาคิดฮอดบ้านอยู่เด้อ มาอยู่แบบนี้นะ อ่ะ ไป ดูข่าววะมาแก้ข่าวดูหม
อืม
เดี๋ยวอีกน้อยหนีจากกันเราได้อีกน้อยนะ
มันสิหนีจากมันสิหนีจากกันนี่มันสิหนีกลับไปรับกัน
โอ้ย หนีไปนำกันดิ
ผมคิดเลยตอนนั้น
โอ้โซไปอยู่บักวัยรุ่นเดียวเงินเดือนบักหลายที่ว่าจังก็นี่กว่าที่นี่
บ่ดอก
กินแน่กินธรรมดานะ
เขามีประสบการณ์อยู่นี่ เขามีประสบการณ์อยู่นี่เขาก็พอรู้อยู่เนาะว่าเป็นจั่งใด
โอ้มันซอยได้หลายเติบเด้เนาะ
ว้าย
มาเรียกๆใหม่มาเรียกๆก็ว่าไผ่แล้วที เงินเดือนบักตะกี้ในเงินเดือนหลายแล้วตะกี้เนาะ
หลายแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ได้หลายแต่ว่าหั้นมันสู้เรตบ่ได้อ้าย
เออมันสู้เรทบ่ได้
อย่าว่าเราขี้ร้ายเด้ออยู่นี่อ้าย แต่ว่าเราสู้เรตเขาบ่ได้
ตายที่มันซื้อแล้วผู้ใดมาญี่ปุ่นตอนเป็นบ้าตายก่อนก็ยังวะ
มาโลดคุณเดียวผมกลับเอง
ฮะ รายการอะไรเนี่ยสุกไว้เนาะ
โอ้
เนาะ มันใช่สูตรนี่ดิ ต้มแซ่บมันต้อง เนี่ยนะ โอ้ หลายอย่างแท้ ปิ้งวะ ไม่กินเลย
ปิ้งครับ
มัน
เดี๋ยวสิเฮ็ดอันอันไอ้ไอ้นี่มาฝากอยู่ ส้มเนื้อ คันส้มเนื้อผมกินดิบอยู่แต่ว่าส้มหมูผมบ่กินดิบ
ใส่ดิบอย่างเดียวแล้วครับ
หยุดยาวสิเฮ็ดส้มเนื้อถิ้มไว้อยู่อ้าย
เป็ดเป็ดเป็นมั่ม
ใส่ข้าวหลายหลายติ
อืม
โอ
ย่างรถ้ย่างรถ เอาย่างน่องไก่เลย หวานนี่
โอ้แสดงว่ากินแล้วซัมพ้อเพิ่นบ่อยากกินน้องไก่เนาะ
<laughs> กินน่องไก่ยุ่นอันแพ็คหนึงซื้อมาย่างที่สามข้ามสี่ข้ามก็เดี๋ยวก็ที่บ้านเลย
บ่ได้กินโดนหรอกผมอ้าย
อ่ะปรุงละพอละ ช่ำนี้ละ ไม่ได้เฮ็ดอย่างไรแต่ของกินเขา
เฮ็ดแปะ
ปล่อยแล้วเด่น
เฮ็ดแปะซะกินนะมันยังจำ
ไปซะเอาไปซะหมูด้วยค่อยเสียบอ่ะ
ตามสั่นเนาะอ้ายเนาะ
เออหมูสามสั้นด้วยค่อยเสียบอี
เฮ็ดกินบ่สลัดเต็มห้องอยู่ผักเต็มห้อง
สลัดเขาก็เต็มอยู่นะซื้อมามันน่ะถือกะ
บ่แม่นพร้อมกันนั่นเดินบ่
เออ ไปการครับผม จะละน้ำบักนาวนะ กีเจ็ดอะไรบ้านะ สดก่อนมาเฮาตากนี่ไปสดก่อนมา
ได้หมดครับ
ได้อยู่เนาะ ส่วนเข้ายี่สุกอีกสี่สิบนาที พอดีอันนี้ตัวสุกพอดี ย่างดากไก่ตัว โอ้ยอีหยังก็น่องไก่ นี่ ปรุงง่ายๆได้สไตล์กับเกี๊ยมได้ นะครับผม น้ำปลาลงไป ตามด้วยพริก พริกผง พอ ผงมันเป็นแต่มันหอมดีบ่หนิง
ผงมะนาวครับ
เออบ่ได้เคยใส่ที่ไหน
อย่าไอ้อย่าใส่หลายเด้อ
มันเป็นหยัง
ใส่จักช้อนหนึ่งแล้วก็ชิมเบิ่ง
ส่วนมัน อันนี้ก็เอิ้นว่าต้ม ต้มแซ่บต้มแซ่บแก้มเบียร์ แต่มันต้องใส่ผักหลายๆเมนูนี้นะครับ เป็นไปได้เอาบักนาวสดบีบใส่แล้วก็ทิ่มเปียกมันใส่จากสองเปียง หอม บอกเลย อืม ในการ นี่พอครับผม เดี๋ยวอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวตำแตงกับนึ่ง กับนึ่งนั่นกับอย่างกับ โอ้มันเมาแล้วบอกว่า
อืม
<laughs> มันได้บทเบียร์ปองอยู่ อืมครับผม สูตรนี้บอกเลยว่า น้ำเปิดก่อนตอน เพราะว่าอย่างที่เขาว่า เพราะว่าใส่อัน ใส่มันข้างที่สีหยาบแต่หน่อย <laughs> ก็คืออันมือหั่นเนาะอันมือในย่างเนาะนี่เนาะอันมือน่ะเสียบอ่ะ
โอ้เสียบเอาไอ้
นี่ครับผมใส่หอมลงไปสูตรนี้เลย โอ้มือเสียบอ่ะ มันจะไม่ได้ฟ้อนเกี่ยวกันใส่ เตาแก๊สนี่บ่มื้อในห้อง
อืม
<laughs> โอ้ยก็คล้ายกันแล้วนะคนนี้ สุดครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับเบิ้งนี่ นี่ครับผมเรียบร้อยเมนูต้มไส้หมู ครับผม ต้มไส้หมูแบบแซ่บๆแบบนอนวา ต้มนัวซื้อดิน อืม โอ้ยครับ เนาะ สดก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวค่อยทาเข้า หอมปะ หอมสมุนไพรดีเด้เมนูนี้
อืม คนคนมาก
โอ้ผมมีซาบปูเนาะเขาก็เลยเนาะ
สาดเปียก
บ่คลองเนาะ เอา นำ จัดจัดครับผม โอ้ย เป็นไดก็ว่า สิตายน้ำเหล้าน้ำเบียร์อีหลีบ่ <laughs> ยำเมาว่าแต่ว่าว่าแต่ที่สองที่สองที่ มึงกินอีกแล้วละตี
งดงดงดก่อนเด้อจากอาทิตย์หนึงติ
เออ จากอาทิตย์หนึงดิ นี่ละชีวิตในต่างแดนเฮา จังเซ็ตอย่างแล้วเนาะ ผมเป็นท่านเลิกเอาไว้เขาไม่เซ็ตเขาอาบน้ำเขานอนแล้วดิเนาะ อ๋อ อืม โอ้บ่ได้ซุ่มน้ำก้นเลยเนาะ เออเสียงยังนัว สุกบ่ อืม
อืม
กูว่ามันส้มน้ำก้นว่ะ
อืม
เอาว่ามันส้มน้ำก้นว่ะ
ไอ้ใส่จะ ฟ้าหนึ่งมื้อเนี่ย
สองฝา ใส่ฝาแรกไปมันทรงว่อน ทรงผสมมันเลย ส้มชี้ยอดเลยรุ่นนั้น โอ้ปองสองแล้วบ่ น้ำปลาลงมา
อืม
อืมอืม ต้มไก่แบบนี้ก็แซ่บดิเขามักเลยเขาว่า ต้มเนาะแล้วเขามาปรุงปรุงเอาในในใน ปรุงเอาในหม้อ ในถ้วย อื ม หอมครับผมไม่ก่อน กินมันกับที่ยาวๆเนี่ยผมว่า บรรยากาศหลังเลิกงานครับผม สองคนมาน้องมาแน่งที่ไหนเนาะนี่
ครับ
ทีมงานชุดหนึ่งก็อยู่ทางล่างอยู่หอคนละม่องเลยบ่ค่อยได้ปาร์ตี้ทำกันช่วงนั้นถึงมันหนาวครับผมผู้ใดก็ขึ้นกินแล้วก็ขั้นขึ้นขั้นลงไปเนาะนี่ มันลำบากเนาะ
มันอยู่ไกลกันพร้อม
มันอยู่ไกลกันเนาะผม ยามมื้อแห้งยามมื้อเช้าแห้งช่วงบักหกเจ็ดโมงแห้งอากาศแห้งเย็นคักเนาะ ไปสิมาญี่ปุ่นก็ โอ้อย่ามาเถอะนะครับผมเรียกเงินเรียกเงินบ่เป็นใจ งานก็ สำหรับงานของผมมันดีอยู่แต่หรอกอะ แต่ว่าอย่างโอโอโอนบ่ดีเนาะช่วงนี้เนาะหนิงเนาะ อย่างโอทีก็บ่บ่ผ่าน
คัน คันปีนี้เขาเขาเบิ่งแล้วว่าเราเฮ็ดได้ปีหน้านี่แฮ่งสิหนัก
อู้ แม่น เนี่ยเห็นบ่นะตอนนี้ล่าสุดตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีตอนนี้ อัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์สองศูนย์ เงินหนึ่งหมื่นเยนนะแลกได้อยู่ที่ สองพัน กับยี่ กับยี่สิบบาท
โอ้ยค่าหักค่าฝากอีก
เออก็ว่าอีกนะครับผม
พันเก้าเนาะ
ได้ประมาณพันเก้าผู้ใดซื้อมาก็เยี่ยมมา ไปเที่ยวดีกว่าคันมาเที่ยวเนาะคืออยู่ โอ้เงินหมื่นโอ้เงินหมื่นบาทบ่ได้ปะ มาเที่ยวในไซในญี่ปุ่นนี่ต้องคิดอะไรต้องสี่ห้าหมื่นอัพ
สามหมื่นอัพ
จากยี่ยี่สิบใบเนาะคิดอะไรต้องแลกเป็นเงินญี่ปุ่นได้จากยี่สิบใบ มาเที่ยวก็เสียงหัน อืม อีก เอาผมตำหมกแตงสูตร นครหลวงเวียงจันทน์ <laughs> เบาเขาเอิ้นหยังก็เบาเบาริมโขงว่ะ อืม คือคักแหล้วตำหมกแตงไอ้ ปิ้งน่องไก่เนาะ ต้มใส่หมู ส่งเป็นขี้ยอด เออมาครับผมนี่แบบ บรรยากาศหลังเลิกงานครับผม เลิกงานแต่ตีห้าตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วหนิง
หกโมง
หกโมงสิเจ็ดโมงก็เอาผมยังว่ากันนอนอยู่ที่เรากินอยู่
เกี่ยงจังปางอยู่ละเด้อมื้อนั้น
พอได้ยัง พอได้นั่งเว้ากัน โอ้ นะครับผมมันนะกินข้าวนำกัน ตำหมกแตง จ้าคุณ อืม กินมื้อนี้ กินมื้อนี้อิ่มอยู่สามมื้อเลยเฮา กินอยู่สองคนให้เรากินว่าแม่น หน่วยเฮ็ดงานหนึงพอดีเดี๋ยวนี้ <laughs> มาครับผมมานะ นำ
หาอยู่
เสียงมันแก้เมื่อยพอกินข้าวแซ่บครับ ขันกินซ้ำนี่เด้
อืม
ขันหลายก็นี่มันนี่กินบ่ได้เด้บาด <laughs>
กินหลายกว่านี้ก็
บ่แซ่บเลยดิเอาไปตักเอาเด้อเข้าตักเอา
เออ
ผมจะกินแบบมาละหอเลย
ชิมกันไง
อืม ได้ในการบ่ ตอนนี้เปิดร้านตำบักหุ่งกันเลย อืม ผ่านมา บ่สนใจนะ ครับ เอาไม่เอาเข้า
เออผมตังไว้
สด อืมจังกว่ากินข้าวใส่เบียร์
เอา
อืม อืมเนาะเดี๋ยว มาตรงนี้แหละที่ญี่ปุ่นมักมองโยมองเสา เนาะ
หม้องอยู่หม้องเซาดีหน้างานเราก็
สบาย หัวหน้าบ่กดดันเนาะ
แม่นครับหัวหน้าบ่กดดัน
อืม
อยู่ทางอื่นนี่ หนักอยู่เด้ออ้ายเอ้ย
เขาก็บ่บ่ได้เรียกความเนาะ
เขาบ่เหยียดเราเด้ออยู่นี่
อืม อืม ครับครับผม มา กินนำกัน แซ่บๆหลังเลิกงานตีห้า เดี๋ยวหัวหน้าสิปนปลาช่วยกินนะ วันพุธวันพุธ มีข้าวเหนียวปะ
มีครับ
เออวันพุธ
ผักแพรวก็มี
เออวันพุธหน้าพอดีเลิกห้าโมง รอ บ่มีอะไรเนี่ย
อืม
อืม มาด่ากับแม่เขาเหรอ <coughs> ไม่ดี ที่ว่าโอ้ยผมไม่ได้กินข้าวเนอะผมก็มองนั่นอยู่อะไรเงี้ย <laughs> อืม คือปีผักสลัดนะ
กะสะอะไร
เนาะ ไปซับลงไปซับหมูสามชั้นป่ะ น้ำจิ้มไข่ต้ม ไข่ต้มแล้วก็
ถั่วตัด
อืมแล้วก็ตำบักทั่วใส่เนาะ
ถั่วตัด
อืม ครับ อ๋ออันนี้ถึงเย็นเนาะ อย่าแต่สิเป็นไข่นะ
เดี๋ยวด้วยเนาะอ้ายเนาะ
อืม อืม อ๋อ เขาเจ้าหรือสินอนกลนสู้ๆแล้วเนาะ เจ้าของอยู่เมืองเก่าอยู่
ชุดอันนี้เปลี่ยนอยู่ติอ้าย
อืม อืม ครับนัวเลยนะครับผม เอาครับผมคลิปประมาณนี้ สำหรับที่นี่นะครับผมก็ขออนุญาตกินข้าวกัน เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงาน แบบบ่ได้เฮ็ด โอ ที เนาะทุกวันพุธ ตั้งแต่มื้อวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ก็จะได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดติ ก็ต้องได้ลุ้นก่อนนะครับผมซึ่งมันสถานการณ์บ่คือเก่า ผู้ใดสิมาญี่ปุ่นก็ อย่ามาเถาะนะครับผม อันดับแรกเลยคือว่าค่าเงินมันถูกแล้วก็ ค่าครองชีพสูงการเป็นอยู่เราก็ มันค่อนข้างที่สิลำบากนะครับผมสำหรับผู้ที่มาหาเงินช่วงกลับบ้านสำหรับผู้ที่มาใช้ชีวิตก็สิ บ่ได้ลำบากปานใดเนาะแม่นบ่นี่ แล้วก็สำหรับผู้ที่บ่ทันได้มีครอบครัวก็สิบ่ปานใดเนาะแต่ว่าสำหรับผู้ที่มีครอบครัวแล้วมีภาระมีลูกมีเต้า
ภาระหลายก็บ่เป็นตา
มีจั่งซี้ก็บ่เป็นตามา เพราะว่า <coughs> เงินเดือนญี่ปุ่นส่งเงินกลับไทยซุมื้อนี้ได้แค่ประมาณหมื่นปลายๆถึงสองหมื่นบาทต่อเดือนนะครับผม หม้องใดได้สามหมื่นอัปถึงสี่หมื่นห้าหมื่นนี่ผมว่า มา มาถึงญี่ปุ่นอยู่นั่นนี่ <laughs> แล้วก็มันก็บ่บ่ค่อยมีดอกสถานการณ์ซุมื้อนี้นะครับผม เพราะว่าปีเพราะว่าค่าเงินมันถูกแฮงนะครับผมซุมื้อนี้นะผู้ใดสิมาก็คิดให้ดีตัดสินใจให้ดีนะครับผมจั่งใดก็รอติดตามในคลิปหน้าสิเป็นจั่งใดเรื่องราวในญี่ปุ่นสิเป็นจั่งใดต่อก็ค่อยว่ากันใหม่ครับผมส่วนสำหรับวันนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อนจั่งใดแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมแน่นะครับผมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ